สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เรื่องนี้ไม่อยากทำคลิปเท่าไหร่นัก มีหลายเรื่องที่อยู่ในใจ จริงๆรู้ตั้งแต่ประกบไลฟ์แล้วเมื่อวันก่อน ได้เพียงแต่ทำคลิปส่งกำลังใจให้น้องฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ผมเชื่อว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับน้องลีโอและองค์กร ไม่มีผู้บริหารคนไหนจะผลักดันเด็กที่กำลังจะมีอนาคตที่ดี ครบเครื่องขนาดนี้ออกไป เขาต้องมีทางให้น้องเดินอยู่แล้ว ดังคู่กันกับแยกกันดังอย่างไหนดีกว่ากันสำหรับผมแยกกันดังดีที่สุด ฐาน เอฟ ซี แฟนคลับจะมากขึ้น น้องลีโอจะสามารถโชว์อะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ดีใจรอได้เลย ผมเชื่ออย่างนั้นไม่มีใครไม่รักน้องลีโอ แม้แต่พี่ไรอันเองก็รักน้องลีโอ เราอย่าคิดมากไป อาจจะทำใจไม่ได้ไปสักพักที่อยู่ๆรายการที่เราดูทุกๆวันไม่มีน้องแล้ว ผมก็รู้สึกใจหาย ยิ่งเห็นน้องลีโอโพสต์ขอบคุณพี่ชายและรายการ ผมน้ำตาไหลทันที เหมือนพี่น้องต้องแยกกัน แต่ถ้าจะดังกว่านี้มันจำเป็นต้องแยกกัน เชื่อเถอะพี่น้องคู่นี้เขารักกันจริงๆ เราต้องสนับสนุนน้องนะครับ อย่าไปทำร้ายน้องทางอ้อมจากการเม้นอะไรที่ไม่ดี คนที่เจ็บคือคนที่เรารักคนที่เรากำลังปกป้องเองนะครับ สักวันท่านอาจจะกลับมาขอบคุณทางรายการก็ได้ ที่ตัดสินใจแบบนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ที่อยากจะระบายสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ